ปื๊ดสมาดำคือหรือยังสี่บาทนี่พี่น้อง มู่เจ้าเห็นน้ำข่อยอยู่บ่ ยายบลทำแยมบลูเบอรี่ พี่น้องมื้อนี้ยายบลทำแยมบลูเบอรี่หมอบักใหญ่เลย อ่าบลูเบอรี่ที่เก็บมางวดก่อนนี่เราก็เก็บมามื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ได้ ลิงงอนปนไปอยู่หน่อยหนึ่งแต่มันกะ มันกะบ่บ่แดงดอกเพราะว่าบลูเบอรี่มันหลายกว่าพี่น้อง นี่ เอาละพอแล้วปิดไฟแล้วปิดไฟเดี๋ยวได้นี่เพราะว่าหยังมาติ เดี๋ยวมันเย็นมันจะแข็งโพด อืม เวลาลาด ป้ายข้าวขนมปังมันจะแข็งโพดเพราะว่าเฮา มันเย็นแล้วมันจะเหนียวลงกว่านี้แล้วก็ ใส่ตู้เย็นไปอีกเด้พี่น้อง โลโลครึ่งเกือบสองโลแหละ น้ำตาลโลหนึ่ง เพราะว่ามันเปรี้ยวเด้ลิงงอนพี่น้องลิงงอนมันให้สุกปานใด อ่ะ เรียบร้อยแล้วปิดไฟแล้วเอาไว้ให้มันเย็นมานี่พี่น้องไว้ให้มันเย็นมื้อเช้าพุ่นละยังสิหัก กระปุกกอก เดี๋ยวยายบลจะ ไปฉีกอัน อ่าเฮ็ดไว้ถ้า ตากแดดมื้ออื่นกันพี่น้องมื้อนี้สิเบิดแดดแล้วล่ะค่ำแล้ว ทุ่มครึ่งแล้ว โอ๊ยแล้วแม่นพี่น้องเห็นยายบลบ่แล้วแม่นยายบลเห็นพี่น้องบ่บัดนี้ ยายบลคือบ่เห็นพี่น้อง <laughs> แดดมันส่อง นี่เห็ดเฮาเฮาเฮาทำความสะอาดแล้วตัดขาแล้วพี่น้อง ยายบลจะ จะเอาตากแดด อืม ดอกสีหนาๆแน่กะสิ จีกตากแดดไว้พี่น้อง อืม อันเว้าเรื่องว่าอันลวกนะมันเต็มแล้ว มันเต็ม มันเต็มตู้แล้ว เอ้ามีดฉันอยู่ไปใส่วะ เอามีดมานำเดี๋ยวนี้ มีดจีกเอาง่ายไป เดี๋ยวเบิ่งขาใหญ่ๆอัวๆพี่น้อง ขาใหญ่ๆอัวๆโอ้ยยายบนแดด อันเป็นห้องกระจกพี่น้องห้องกระจกมันแดดส่องตา ก็มือฉีกก็ได้อยู่เด้ ดอกจังสี่เดี๋ยวมันแห้งลงเอง มันมันเลยพี่น้องนี่ตอนจีกนี่โอ้ย มัน จีกมวนดีว่ะ ขาวโอ้อวใหญ่ๆนี่ โอ้ยมันเห็นกันบ่เนาะ ที่ผมก็ตั้งอันนี้ใส่ หมู่เจ้าเห็นข่อยบ่ข่อยเห็นหมู่เจ้าบ่ ว่ามันสิเบิดแล้วล่ะ เห็ดก็ได้พี่น้องเพราะว่า มัน มันจะเป็นเห็ดอย่างอื่นเกิดแล้ว เต็มเลย เห็ดไอ้ กอแดงเห็ดหนาเลียหลายหลายพี่น้อง เห็ดกอบ้านเฮานี่ล่ะ จะดอกงามๆห้าลังดอกกะ ขี้เก้กือกิน กำลังเกิดแล้วก็เห็ดไอ้ เห็ดเพิงเลือดเนี้ย เวลาเฮา ดอกหนาๆแหละเห็ดเพิงเลือดก็ได้ขาแดงๆดอก เวลาเฮาไปอันซูนมันไปนั่นมันจังซี่มันก็สิแดงๆนะเขาจะเอิ้นเห็ดเพิงเลือด หลาย แต่ว่าเห็ดเพิงหวานคาอยู่บ้านน่ะบ่ทันนี่มีพี่น้อง มีกับบ่ทัน หะทาก ทากทากกิน <laughs> ทากก็กินเป็นมันนี่แหม โอ้ยทากหูจักแนวกินแซ่บสันดีมันน่ะ ดอก อันใดดอกบ่ บ่ใหญ่ก็บ่จิก แดดดีอยู่ดอกเอาไว้นี่บ่ได้เก็บบ่ได้บ่ได้เก็บได้กู้เลยได้พี่น้องมันจะแดดส่องอยู่เบิดมื้อบ่เนี่ย ยามมื้อเช้าก็แดดเข้าทางนี้พอบ่ายมาแดดก็มาทางนี้อันนี้สี่สองทุ่มแล้วแดดมานี่เห็นบ่ แดดแยงตายายบุญอยู่นี่ ตากใส่กระบะใส่กล่องกระดาษไว้นี่แหละ พึ่งแดดพึ่งพึ่งลมนี่นี่พึ่งพึ่งแดดนี่นี่ แห้งดีดีอยู่บนตากนะ บางคนก็ว่าคือบ่อบเอาย้ายมันจังบ่ขึ้นลาบ่ขึ้น เอาใส่ถุงกระดาษแล้วก็บ่ต้องปิดบ่ต้องปิดฝาแม่พี่น้อง ต้องปิดฝามันมันก็ กรอบยุ่งสั่นล่ะ ถ้าเราใส่ถุงยางน่ะ ย่านมันเมือกย่านมันขึ้นลา โอ้ย จีขวบขวบดีดี เจ็ดสองกระบะเสียวใส่กระบะนี่นะ มันกระบะกองกอง กองกระดาษ ม้วนแหม ได้บลูเบอร์รี่มานำกับงวดก้อนนี่ที่ไปเก็บกับพ่อใหญ่อั่นคำคำมื้อนั่นล่ะ โลกว่า ก็ได้มาอีกมื้อนี้ กวนใส่กัน กับลิงงอนกรอบหนึงนี่ล่ะ ลิงงอนกับว่าท่านในสุกดีดอกยังมีหน่วย ชมพูชมพูอยู่ หน่วยเขียวกับชมพูอยู่ก็เลยบ่เก็บ อืมเดี๋ยวบางอย่างสิ ดอกสิพี่น้อง จะแกงเสียบ ก็บ่อยากนี่ล่ะก็สิบ่แกงก็ได้ยายบนสิซุปอยู่ ยายบนเอาดอกอัน เอาดอกที่มันบานๆน่ะพี่น้อง เอาดอกที่บานๆนั่นลวกแล้วน่ะคัดไว้ตั้งหาก ซุปดอกบานๆน่ะแซ่บ ดอกอ้วนๆตุ่มๆนี่ ผัด ผัดยังยำกุดๆดี อืม อันใดบ่หนาก็ บ่ต้องจีก อันบ่ได้ล้างน้ำได้พี่น้องนี่บ่ได้ล้างน้ำเราตัดขาแล้วก็ปัดปัดฝุ่นปัด หญ้าปัดยูออกแล้วก็ เอามาตากผัดยามเฮาสิกินเฮาจังค่อยล้างก็ได้ดอก เฮาจังค่อยอัน แช่น้ำต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนแช่เอามันจังนิ่มนิ่มแล้วเฮาก็ อ่าได้ล้างขี้ดินขี้ดอนที่มันติดอยู่เนี่ยมันก็บ่แม่นก็บ่แม่นว่าเชิงว่าขี้ดินดอกขี้ฝุ่นขี้ฝอยอีหยังนี่ล่ะเออ มันยังค่อยบ่ แตก ถ้าเฮาน้ำเย็นล้างอ่ะมันแตกเด้พี่น้อง อันจังสี่สดๆจังสี่คันเฮาน้ำเย็นล้างมันก็แตก พ่อใหญ่ไปซังไดนอนนี่เนาะ จากเขาแล้วก็บ่ได้หลายดอกยายบน ไปหามาสองเที่ยว ที่ตากสองเที่ยวนั่นสี่สี่กับตาหน่อยสี่กับตาอันที่ไปหาดีๆน่ะเต็มหมอกก่อน ตากแล้วก็บ่ได้หลายปานใดเด้บ่ได้ไปสั่งเบิ่งได้พอสองโลบ่บุ พี่น้อง เป็นตาสอนเนาะ ถ้าเฮาลวกนะ เอามาจีกนะคือกันกับจีกอกไก่เนื้ออกไก่นี่ล่ะ เฮาจีกจังซี่มันสิ คั่วกรอบเหนียวตุ้ย ไปบ้านก็ไปต้มน้ำร้อน ลวกให้มันแช่ไว้ให้มัน มันนิ่มให้มันพองขึ้นมาแล้วก็จังค่อย ซาวซาวปั้นน้ำล้างออกดีๆแล้วก็ คั้นน้ำจะนางแกงใส่ เอาบักบวบอ่อนเอา ยอดผักอีตู้ยอดผักขาก็ว่าไปเอามาใส่ตัวพี่น้อง อ่อนนิบๆดีตัวนี้นุ่มปากดีตัวผู้เฒ่าก็สิกินได้อยู่ตัวนี้ บ่มีเวียกก็ไปจั่งซั่นล่ะ ไปก็ไปพ้อคนหลายหลาย เขาเจ้าก็หากินเป็นเนาะฝรั่งก็มาหาเป็นยังวะ อันที่แรกกัน มันออกที่แรกอะยายบนไปน่ะบ่มีคนเด้พี่น้องบ่มีคนหา บัดเดี๋ยวนี้ว่าซั่นโอ้ย ไปเบิ่งอยู่ในคลิปอยู่ในคลิปเลี้ยวอยู่ในอันคลิปคลิปช็อตแน่นอน ฝรั่งประเทศเขาเจ้านี่แล้ว หาเห็ดอันนี้แล้วขายอ่ะอันลงเฟซลง อันนั้นแม่โอ้ยบัดนี้คนก็รู้จักเนาะ เขาก็เลยแบบมันพัฒนาล่ะคือว่าหั่นล่ะ ตะกี้ตะกอนฝรั่งก็หากินเป็นดอก พี่น้องเอาเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะนี่ พึ่งไว้จังซี่ล่ะ ตากไว้บัดนี้ ตากไว้ตากไว้ เลยบ่ใหญ่ บ่หนาก็บ่ต้องจีกลมแห้งแห้งพี่น้อง ลมบ่มีฝนเด้ ลมแห้ง ฝนบ่ตก วานฝนตกสองยก เสียดายที่ไหลมือนั่นที่บนไปเที่ยวโอ้ยฝนตกค่ำ ฝนตกค่ำเลยเสียบรรยากาศเลย ไปมาอยู่ดอก มีโอกาสมีเวลาก่อนไปหนาไปไหนก่อน ไปหาเที่ยว เมืองกระเจ้า พวกน่ะเสียงลมอ่ะพี่น้องเสียงลมได้เลยนี่ เฮียง อีบนมาก็ได้ สองเดือนกว่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยอีกสองเดือนกว่าอีบนก็ได้เมื่อบ้านไปเกี่ยวเขา คาดว่าสิท่านเกี่ยวเขาอยู่ดอกคิดว่านะ แต่ว่านังซานว่าปีนี้เขาคือสิได้เกี่ยวไว้อยู่เพราะว่าเขามันสมบูรณ์พะนะ น้ำบ่ขาดจักเทีย น้ำบ่ขาดเขาสิแก้น้ำแก้หยังไว้อยู่ตี้ว่าซั่นปกติแล้วเกี่ยวเขานี่จะเกี่ยวประมาณวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าพฤศจิกาเด้พี่น้องพวกยายบนจะเกี่ยวประมาณนั้นกับพวกยายซานน่ะ หว่านเดือนพฤษภานี่ หว่านเข้าเดือนพฤษภาเกี่ยวเดือนพฤศจิกา แต่ว่าปีนี้ให้ซานว่า เขางามงามว่าซั่นของผู้ใดก็ กองอยู่ว่าซั่น เขางามแห้งเขาบ่ขาด เขาบ่ขาดน้ำ บัดนี้ มันก็สิได้เกี่ยวไว้ เขาแก่น้ำแก่หยังก็สิเกี่ยวได้เกี่ยวไว้ว่าซั่น ถ้าแม่นนั่นก็ปกติแล้วเกี่ยวเดือนพฤศจิกายายบนก็สิกลับ ยายบนกลับวันที่ สองที่สามพฤศจิกา อาจจะทันเกี่ยวเขาอยู่ ไปก็หนาวพอดีล่ะไปใส่หนาวบ้านเฮาพอดี หนาวก็จะสิหนาวซ้ำได้ดอกว่าพูดถึงว่านะ ไปปีใหม่หนาหนาวบ้านเฮา นี่หนาวนี่ก็ไปหนาวพุ่นหนาวพุ่นก็ยังว่าหนาวบ้านเฮาก็ยังว่าบ่ปานใดเนาะ หนาวอยู่นี่ติเฮ้อ ยายบนสูไว้เด้อพี่น้อง ไปแล้วก็ต้องคอยทำเรื่องมาใหม่อีกเดินวีซ่ามาใหม่อีกติโอ้ยขาดเด้ บางคนก็ว่ายายคือบ่อยู่น้ำพ่อใหญ่โลดไปเฮ็ดหยังคือบ่เฮ็ด วีซ่าถาวรอยู่น้ำพ่อใหญ่โลด อยู่บ่ได้ดอกขึ้นฮอดบ้านคือกัน เบิ่งเขาเบิ่งน้ำไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านคือกันพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาพุ่นละ ถึงเวลาอันสมควรพุ่นละจังสิได้อยู่น้ำกัน ถาวร <laughs> ผู้ใดก็โอ้ยได้โตนพ่อใหญ่เด้แบบว่า มีคนมาอยู่น้ำแล้วก็มีชีวิตชีวาตัวพี่น้องพ่อใหญ่ก็ได้อ้วนขึ้นอ้อเนาะตัว เมียเฮ็ดหยังกินให้กิน เราเฮ็ดกาแฟให้ยายบุญกินยายบุญเฮ็ดยายบุญก็เฮ็ด อาหารให้เรากินตัว นานพี่น้องเป็นจั่งใดบัดนี้เห็นบ่ สองกระบะ สองกระบะนี่ สองนั่น โอ้ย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 ขาตั้งกล้องนี่บุญก็เป็นไปยังสั่นบัดนี้ งามนี่ ดอกมันเหลือง เหลืองงามเนาะพี่น้องเนาะ ไปนอนเล่นก้นบัดนี้ นอน เล่นดูทีวีก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเริ่มแล้ว เอาละซ้ำนี่ละ อันนี้ล่ะเป็นห้องกระจกที่ยายบลเฮ็ดอยู่กับพ่อใหญ่อะน่ะ เฮ็ดแล้วเลี้ยวห้องบ่ออกมานั่งจักเทื่อพี่น้อง มีแต่แมวล่ะมันมานอนอยู่นี่กับอันเอาอัน อันนี้เอามาตาก แล้วก็เฮ็ด มาเฮ็ดหยังให้นั่งดีเด้อล่ะนี่ เออเก้าองเก้าอี้อิหยังก็มีเบิดล่ะ แต่ว่าหังบ่ <laughs> บ่ออกมานั่งมันเย็น พี่น้องมันเย็น ยายบลเพิ่นบ่มักเย็นอืม แล้วก็เอาโต๊ะเอาหยังมาตั้งไว้ให้อย่างดีล่ะ เอาเข้าในบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ เข้าในบ้านก่อนเด้อ ออกมาก็เห็นเบิดแล้วทางนี่เห็นเบิดเพราะว่าหยัง มันเป็นห้องกระจก เห็นวิวไปเบิดสุบอนนั่นแหละพี่น้อง อ่ะซ้ำนี่ล่ะเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย